สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้หูสุขคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานคนไกลบ้านกับพี่น้องเลิกงานพอดีนะคะ
พี่น้อง
ก็เลย
หอย
งมหอยจูบข้างทางพี่น้องข้างคลองเนาะน้ำก็สะอาดอยู่ดอกพี่น้อง
ขี่มอเตอร์ไซค์มาพอดีครับ สวัสดีครับ
พี่น้อง
สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผม
เห็นบ่ค่ะโหล่ะ
เอาให้เบิ้งให้เบิ้งให้เบิ้ง
บ่าวเดมันก็งม นี่พี่น้องโหล่ะ
เดือกเอาตัวใหญ่มัน
งมก่อนเถาแก่นมาเห็นแล้วสิบ่ให้งมพี่น้อง บ่ให้กิน
สกปรกแล้วสิวะเนาะ บ่สกปรกดอก
พี่น้องบ่าวเดก็งมน้ำมันก็สะอาดอยู่เด้ตัวน้อยบ่ต้องเอา
ไม่กินได้ ตัวใหญ่มันเป็นอยู่
แพ้พี่น้อง
ตัวใหญ่
หลายค่ะ
พอได้แกง ลองว่า
เอาไปขังไว้ ขอแก้แบ่งเด้อ <laughs> ขอแก้แบ่งแน่เลยพอเห็นเนาะ
다 있어? 우와.
เนี่ย โตใหญ่หนึ่งพี่น้อง แกก็ผ่านไปได้ก็สิไปซอดแต่แกข่อยได้บัดนี้ พี่น้องพูดล่ะ หลายหลาย
หลายอยู่นะต้นโตบ่ใหญ่ปานใด
ตัวน้อยตัวน้อยก็บ่เอาเอาแต่ตัวใหญ่
เอาถุงมา
ตัวน้อยเนาะ
ตัวใหญ่ก็มี
เก็บไว้เอาไปเอาจังซั่นเนี่ยพูดล่ะ
ตัวน้อย
เอาไปขังไว้ ไปขังไว้
ปลาก็มี
นี่เอาตัวใหญ่ๆนั่น เอาตัวใหญ่ๆเสีย
ปลาพี่น้อง ตัวใหญ่แฮะ
นั่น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 มองกลาง
เลือกเอา เอ๊ะ
มองกลาง
ใหญ่ๆ
วันนี้เอาไปงมเอาไปค้างไว้ก่อนพี่น้องแล้วอื่นเท่ากับมางมไปตื้มกัน
เนี่ยถ้าแกสิมาเห็น
อันนี้ ก็ซื้ออย่างบุญ เอาพี่น้องมา เอา
หาหอย
น้องขี่รถมาพอดีพี่น้อง
มาได้นะมัน มาซื้อของเนี่ย เอาสร้างมาสอง
สร้างอะไร
สร้าง
สร้างให้เงียน
เบียร์สร้าง แวะไปได้นะ ไปนั่งกินน้ำยังไปโดนมาดิ
อ๋อไปซื้อแล้วก็กลับบ้าน
ไปถ่ายที่นี่สั่ง
ขายอยู่เฮียน
หาอยู่แค่ก็ได้แวะไปแค่ก็ได้นะ บ่ได้เอาเงินมา
จะค่อยเอาเงินสดให้ก็ได้ดอก เชื่อพ่อ
พี่น้องพี่น้อง บวชเลย เอาบ่หลายหรอกสุดนี้ก็พอแล้ว
มื้ออื่นยังค่อย
ไปลองมือ เดี๋ยวเฒ่าแก่มาพ้อ
นั่นๆอยู่ข้างๆ
โอ้สอนบอกหอย หอยเชอรี่
รีไม่เอา ปะ
พี่น้องครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก็กลับบ้านกันพี่น้อง
ได้หลายเติบ
ได้หลายเติบไปลองมึงแซ่บบ่ มื้อหน้าค่อยมางุ่มใหม่เด้อเฒ่าแก่ตามมามาขวา
ส่วนเราคนแบบพริก
แล้วสิบ่ให้เก็บ คลิปนี้ลาไปเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ